สวัสดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ ลบคลิปวิดีโอใน YouTube ที่ที่ที่ถูกซ่อนเอาไว้นะครับ แต่ก็ยังมีขึ้นรายการอยู่ใน เพลย์ลิสต์ของเรานะครับ เราก็จะมองไม่เห็นวิดีโอนะครับ มีวิธีการทำยังไงครับ เดี๋ยวไป รับชมกันเลยนะครับ นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ให้เราเข้าไปที่ บัญชี YouTube ของเรานะครับ เราก็เข้าไปที่หลังบ้านของเรานะครับ YouTube YouTube Studio นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราเข้าไปที่เนื้อหานะครับ นี่นะครับ เนื้อหา เสร็จแล้วเราก็มาคลิกดูที่ เพลย์ลิสต์นะครับ เพลย์ลิสต์ เมื่อเราไปที่ เพลย์ลิสต์นะครับ จะเห็นว่า จะมี จำนวนวิดีโออยู่ ใน เพลย์ลิสต์นะครับ เป็นห้านะครับ แต่เมื่อเราคลิกไปดูนะครับ นะครับ คลิกไปดู จะมีอยู่เพียงแค่ สี่นะครับ จะมีอยู่เพียงแค่สี่นะครับ จะสังเกตได้ยังไงว่ามีวิดีโอที่ไม่พร้อมใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการถูก ลิขสิทธิ์แจ้งนะครับ จนทำให้ YouTube ลบ หรือว่า เราอัปโหลดไม่สมบูรณ์ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับ วิดีโอหนึ่งรายการที่ไม่พร้อมใช้งานถูกซ่อนอยู่นะครับ นี่นะครับ จะแจ้งไปอย่างนี้นะครับ แสดงว่าวิดีโอเนี่ย ถูกลบไปแล้ว แต่ว่ายังถูกซ่อนอยู่ในเพลย์ลิสต์ของเรานะครับ จึงทำให้เรามองไม่เห็นนะครับ เจ้าของช่องจะมองไม่เห็น เราก็ต้องมีวิธีการเข้าโดยการเข้าทางหลังบ้านนะครับ วิธีการทำนะครับ หลังจากที่ เราเข้าไป ที่ เพลย์ลิสต์นะครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีจุดสามจุดอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ จุดสามจุด เรากดไปที่จุดสามจุดนะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่ แสดงวิดีโอที่ไม่พร้อมใช้งานนะครับ กดเข้าไปครับ นี่นะครับ ก็จะออกมาให้เห็นนะครับ อยู่ใน เพลย์ลิสต์ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด มีห้านะครับ แต่ที่แสดงจริงๆจะมีแค่สี่นะครับ วิธีการลบนะครับ เราไปที่ด้าน ขวามือนะครับ มาที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ สามจุดตรงนี้ เสร็จแล้วก็ คลิกลบ นะครับ คลิกลบได้เลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราลบออกจากเพล์ลิสต์แล้วเราก็ refresh หน้านิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ refresh ระบบนะครับแล้วเราก็เข้าไปดูใหม่นะครับ ก็จะเห็นว่า วิดีโอที่ถูกบล็อกที่ไม่ได้แสดงในเพล์ลิสต์ก็จะหายไปแล้วนะครับ นะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สวัสดีครับ